และนี่ก็คือมหากาพย์การทำสินค้าแกเยอะที่สุดนานที่สุดและลงทุนไปเยอะที่สุด
ที่
เรื่องมีอยู่ว่าเราอยากจะทำสินค้าใหม่ ซึ่งปกติของที่เราเคยทำก็จะเป็นพวกของกุ๊กกิ๊กไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจ standee โปสการ์ด
สติกเกอร์ปาทเวิร์ก
แต่ครั้งนี้เราอยากจะทำของที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง
เรา
แต่เราก็อยากทำตุ๊กตาด้วยท้ายก็เลยมาลงเอยที่กระเป๋าใส่เหรียญเมเดนหมาที่ดังที่สุดในช่องจนคนคิดว่าเจ้าของช่องชื่อเมเดน แล้วเราก็เริ่มร่างแบบใน iPad พร้อมใส่ detail คร่าวๆ เสร็จแล้วก็เอาแบบที่เราวาดเข้าไปคุยรายละเอียดที่โรงงานผลิต โดยเราได้คุณลันลาเข้ามาเป็นผู้ดูแลโปรเจกต์นี้ เราเอาแบบให้คุณลันลาดู แล้วก็นั่งเลือกสีขนสีด้ายสีซิปและวัสดุต่างๆ บอกเลยว่านั่งเลือกหลายชั่วโมงมากให้ใกล้เคียงกับสีขนเมเดนมากที่สุดสองอาทิตย์ผ่านไป ในขณะที่เรากำลังม่วนจอยอยู่ในดิสนีย์แลนด์คุณลันลาก็ส่งภาพนี้มาให้ อืม รู้สึกแปลก ไม่รู้เพราะอะไรแต่รู้สึกแปลกไปหมดเลยพอให้เจจูนดูเจจูนบอกว่า
พอ
เหมือนช้างเลย เราเลยลองตัดสินใจแก้ดูเท่าที่จะแก้ได้ใน iPad นี่แหละ ปรับการวางหูให้กรุงกลาง จมูกใหญ่ขึ้นสมหมาให้ไม่เหมือนช้าง เชื่อมจมูกเข้ากับใบหน้าให้เป็นเนื้อเดียวกัน ตัว เอ็ม บนหัวขอสมมาตรกว่านี้ แล้วเราก็ส่งแบบที่แก้ให้คุณลันลาไป โดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราสั่งแก้ไปทำให้เมเดนยิ่งแปลกกว่าเดิม จากตอนแรกเป็นช้างศึก ตอนนี้กลายเป็นตะเกียงอลาดินไปแล้ว เราจำเหตุผลเป๊ะๆไม่ได้ว่าทำไมมันถึงออกมาแบบนี้ แต่เอาเป็นว่าแบบแรกที่เขาทำเขาคิดมาดีแล้วดันไปสั่งแก้ทำให้ทุกอย่างยิ่งซิบหลายกว่าเดิม
แล้ว
จนสุดท้ายเราต้องพูดในสิ่งที่เราไม่ได้อยากพูดที่สุดนั่นก็คือ ขอกลับไป draft แรกใช่ไหม หลังจากนั้นคุณลันลาก็เอา draft แรกไปขึ้นตัวอย่างจริง โดยมีการปรับแก้ detail เล็กๆน้อยๆ เช่นสีด้ายบางจุดแล้ว
และ
ตัวอย่างจริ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 งก็ถูกส่งมาที่บ้านเรา
จริงจริง
เหมือนช้างเลย แต่เราอาจจะคิดไปเองคนเดียวก็ได้ ไหนลองส่งไปถามคนอื่นบ้างดีกว่า
บารมีเจ้าการกวยช้างน้อยมาเป็นพระยาช้างพายก่อปูแผ่นดินไทยจากพงศาวดี
มันเหมือนช้างจริงด้วย พูดตรงๆว่าตอนนั้นเราเริ่มถอดใจกับโปรเจกต์นี้แล้วตั้งชื่อว่าพญาป่าพงสาวเด่นแล้วเอาไปแจกจ่ายตามปางช้างให้มันจบๆไป
คง
แต่ขอลองอะไรก่อนแป๊บ เมเดนกลับมาเป็นหมาแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าแค่ตัดจมูกกับปรับตำแหน่งหูนิดหน่อยทำให้เมเดนกลับมาเป็นหมาได้
ไม่ จะทำ
แต่ดูไปดูมาก็แอบเหมือนโดรายากิมากกว่า ใครอยากรับเมเดนไปเลี้ยงที่บ้าน ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ มาเจอกันที่งาน IF Expo บูธ โอ ศูนย์ หนึ่ง จัดที่ Paragon hall มีค่าเข้า หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ล็อตแรกจะผลิตมาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเท่านั้น แล้วเจอกันในงานนะทุกคน เมเดนเข้างานไม่ได้นะ